ครับสำหรับคนที่สมัครนะครับ Seven Eleven นะครับไม่ผ่านนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็มันจะมีอยู่ท่านนะครับ ไม่สามารถที่จะ สมัครได้ครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าสมัครยังไงอะไรยังไงครับ ผมก็ตอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า นี่นะครับ สตูดิโอ สักครู่นะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับนี่นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คนสุดท้ายนะ ขอโทษนะครับ คุณ ไพพระนานะครับ ยำพันดุงนะครับ โหลดแล้ว แต่ลงทะเบียนไม่ได้นะ ผมก็อธิบายฟังนะ ต้องเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาไม่รองรับนะ ผมก็ลองรับลองลองเขียนมาแล้วนะครับ ลองทดลองแล้วยังไม่ได้เหมือนกัน การนี้คือได้แล้วนะ ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ต้องคริสต์ศักราชต้องเป็นของฝรั่งนะครับ ถ้าของไทยก็ปีพศนะครับ ของเขาก็เป็นคริสต์ศักราชนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็คือลักษณะเป็นอ่าปีศักราชก็ประมาณสัก สองพันสิบหก นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็พอใส่ครบนะครับ ในครั้งแรกข้างบนนะครับ ครั้งแรกให้ใส่ ผ่านเฟซก่อนนะครับ ครั้งที่สองถ้าไม่มีเฟซก็ลงทะเบียนแบบเมื่อกี้อันที่สองนะ ใส่ชื่อภาษาไทยครับพร้อมเบอร์โทร แล้วก็วันเดือนปีเกิดเป็นคริสต์ศักราชนะครับ ครั้งที่สามรอรหัส โอ ที พี ขึ้นมานะครับ เรานำรหัสเขาจะส่งมาทาง message นะครับ ส่งมาทาง message แล้วก็เราก็มีทั้งหมดสี่หลัก ไอ้สี่หลักแล้วก็ copy ลงไปในหน้าต่อไปนะครับ เรามาดูนะว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวนะ อืม นะครับ เข้าไปที่แอป เซเว่น นะครับ Seven-Eleven นี่นะครับ มันจะอัปเกรดหลายครั้งมาก วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถือว่า ครั้งแรกดาวน์โหลดมา คนไหนที่มีแบบธรรมดาแล้วนะ มันก็ให้แอปโหลดนะครับ ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม จนข้อมูลครบนะครับ เนี่ย ลายเป็นลักษณะเป็น นะครับ นี่ของผม บาร์โค้ดของผมนะครับ ก็ นะครับ ข้างบนก็ผ่านจะผ่าน application นะครับ ของ ส่งแบบ สมัครแบบ Facebook นะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับ ในการติดตั้งคะแนน การลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ มันก็ผ่านนะครับ ผ่านมันเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็มีของพรีเมียร์ตรงนี้ที่อธิบายไปแล้วครับ จากครับคลิปที่แล้วนะครับ นี่กล่องนะครับ กล่อง กล่องข้าวนะครับ อิ่มสะดวกหมายถึงว่าเล็กมากครับ มองอย่างนี้มันเหมือนกล่องใหญ่นะครับ มันไม่ใช่ มันกล่องเล็กนะครับ เพิ่มเงินหนึ่งบาทนะครับ ในการซื้อ นี่นะครับ โอ้ยสะสมนะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ หรือว่าใช้แต้มนะครับ สามพัน ผมก็มีแต้มนะเป็นแสนแสนสามหมื่นนะครับ ก็ ไม่เอาดีกว่า <coughs> บวกเงินอีกหนึ่งบาทนะครับ สามพัน แต้มมาบวกเงินหนึ่งบาทก็ได้กล่องไปแล้วนะครับ ก็จะมีเก้าอี้แบบพับได้นะครับ ถือไปไหนก็ได้นะครับ <coughs> ก็ประมาณสักเป็นดวงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ <coughs> ราคาแต้มก็ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ บวกเงินหนึ่งบาทนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเก้าอี้ที่พักใจนะครับ ต่อไปครับเก้าอี้พับได้นะของญี่ปุ่นนะครับ อ่า ก็ราคาสแตมป์ครับ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ หรือเป็นแต้มนะครับ สาม เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บวกเงินหนึ่งบาท ทำไมครับ เพื่ออะไร แต่ว่าถ้าเป็นกล่องนี้นะครับ จุใจนะ ชิ้น เอ่อ เก็บของจุใจ สมควรนะ เพราะมัน มัน มันใหญ่จริงๆนะฮะ ก็สแตมป์ครับ ห้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบ แปดสิบเก้า บาทนะครับ บวกกันหนึ่งบาท หรือว่าจะใช้แต้มครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ก็ถือว่า ลองดูนะครับ <coughs> อ่ะ ลองมาดูนะครับ ก็สามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับ ทางเฟซทางไลน์เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ทำบุญได้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มีทางลัด นี่ทางลัดของเขาสแตมป์ วิธีการโกยนะ ให้มันแบบ เอ่อ มันมีแบบสินค้าตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ มันจะมีครับ นี่ครับ ใครอยากได้ทางลัดนะครับ ก็คือ ชิ้นแรกครับ นี่ฮะ ใครอยากได้ไหม ทาโร่สอดไส้แบบชีส หรือว่าแบบงาดำนะครับ ราคา สิบเจ็ด บาท แล้วก็ เอ้ย สิบเจ็ด กรัม ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ หนึ่งชิ้นก็ราคา สามสิบ บาทนะครับ คุณจะได้ไป สิบห้า คะแนนเลย ครึ่งต่อครึ่งนะครับ น่าสนใจนะครับ ต่อไปก็เป็นแบบโฟม บิโอ บิโอเร บิโอเรเฟียนะเฟีย ออยเคลียนะครับ ก็โหอันเล็กมากครับ ก็ ห้าสิบ กรัมครับ ห้าสิบห้า บาท ราคาก็ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ อันนี้คือครับจำนวนเงินต่อดวนไอต่อดวงนะฮะ อ่า ต่อไปที่สามยาสีฟันนะครับ อ่า แปดสิบห้า บาทนะครับ ราคา โอ้โห สามสิบเก้า บาท สามสิบเก้า แต่ อ่า สแตมป์นะครับ โทษที ก็คือนี่ทางลัดนะครับ เขาจะบอกมาอัตโนมัตินะครับ เรามาดูลักษณะของเขา ว่าลองดูแบบธรรมดานะฮะ อืม เราเข้าไปดู นะครับ เรามาดูนะครับอิ่ม เอาแล้วครับ นี่ครับเอาไปหน้าแรกแล้วกัน เนี่ยสินค้านะครับของเซเว่นนะครับก็คือในช่วงนี้นะครับมันมีสลัดทูน่านะครับประมาณยี่สิบเก้าบาทนะครับอร่อยอร่อยนะครับลองทานดู นี่ครับ ปังหวานเนื้อเนื้อนุ่มนะครับสิบเก้าบาท นี่คือสินค้าไอ สินค้าใหม่ของเขานะครับยำสาหร่ายนะครับเก่าไปแล้วต่อไปมาดูสแตมนะครับนี่ครับสแตมสินค้าจากสแตมจัดหนักนะครับสามถึงหกบาทนะครับคลิกได้เลยดูเข้าไปดูนะครับข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีนะฮะขยายได้เลยนะเข้าไปดูของเขานะครับ บางทีแล้วเราไม่ต้องไปถ่ายไปถ่ายภาพลงไปในหน้าเซเว่นครับลงบันทึกภาพเข้าโทรศัพท์นะครับแต่ไม่ต้องนะครับมันมีมาให้เลยนะครับจัดหนักสามถึงเก้าบาท ก็มีอะไรบ้างนะครับ เป็นหมวดหมู่ของเขานะครับ ใครต้องการสินค้าอะไรก็ซื้อไปนะครับ ซื้อไปราคาหกบาทก็จะมีนะครับลักษณะอืม ผมไม่ค่อยชอบที่เขาบอกซื้อสองอันเนี่ยสองคู่นะครับ สองชิ้นนะครับโอ้โหแบบไม่อยากซื้อเลย ก็จะมีมาม่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยฮะมาม่าครับซื้อสองอันนะครับสามสิบบาท ได้ราคาหกบาท ก็เหลือนะครับประมาณสักยี่สิบสี่บาทนะครับ แต่ว่าถ้าใคร รู้รู้ไต่ของเซเว่นนะเขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับบางทีแบบสินค้าแบบ ลดไปสามบาทหกไอ้ได้กำไรเราหกสามบาทหกบาทแล้วบางทีเขาไปเพิ่มไอ้สินค้าบางชิ้นนะฮะให้มันมากขึ้นนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ บางคนก็เนี่ยราคาปกติแล้วก็ก็จะมีการก็เป็นการส่งเสริมการขายของเขานะครับ ต่อไปครับสินค้าที่แจกสแตมป์นะครับ จัดหนักหกถึงสิบสองบาทนะครับคลิกเข้าไปดู ใครต้องการแบบไหนนะครับก็ลองดูโอวัลตินนะครับสองกล่องยี่สิบสี่บาทนะครับ หก หก หกไอ้สองดวงครับหกบาท ของสแตมป์นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะอ่าลองดูเก้าบาทมีอะไรบ้างโอ้โหมีข้าวกล่องแช่เย็นครับ อีซี่ไกนะครับ ไอโจ๊กครับนะครับสองอันนะโอ้โหราคาเก้าบาท แล้วก็ ลองดูครับ อิชิตันนะครับ สองขวด ยี่อ่าสามสิบสองบาทนะครับลดไปนะครับก็คือเก้าบาทนะครับ หมายถึงว่าเราเก็บไว้ก็ได้นะครับเราจะซื้อเลยก็ได้นะขายไปเลย ก็จะมีพวก อันเนี้ยแบรนด์สกอตนะครับโอ้โห นะครับต่อไปก็สิบสองบาทก็ยังมีนะครับ ต้องซื้อนะครับสองรสชาตินะครับสองชิ้นเก้า เลนะครับโอ้โห โอ้ยกล่องสามหืม ไม่รู้ของเก่ามันยี่สิบบาทแต่ว่าเพิ่มมานะ นี่นะครับ ปกติยี่สิบบาทนะครับไม่ไม่ไม่ถึงสามสิบบาทนะไอ้พวกเลเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วสองกล่องหกสิบบาทนะครับลดไปสิบสองบาทนะก็คือได้สแตมมาสิบสองบาทนะครับ บางคนก็ลองดูแล้วลองเทคนิคของเขานะครับ การขายของเขา อืมใบก้อนนะครับราคา ทุกคนต้องเช็คดูด้วยว่าจะซื้อนะว่าเซเว่นหรือว่าอะไรถูกกว่านะแต่ว่าพูดถึงก็ ลองดูแล้วถ้าคุณอยากซื้อของแล้วได้สสแตมป์ออกมาแล้วมาซื้อของอีกสแตมป์คือเป็น ลักษณะเราซื้อของเราก็ได้ เงินสะสมมาเรื่อยๆนะแล้วก็สามารถไปซื้อเอาสแตมป์นี้ไปซื้อของในเซเว่นก็ได้เหมือนกัน นะครับเป็นการตลาดของเขานะครับ ต่อไปครับไอ้พวกนี้จัดหนักครับตั้งแต่สิบห้า สิบห้าบาทถึงหกสิบสามบาทนะพวกสแตมป์นะเนี่ยลองดูนะครับพวกลักเอยคอนเกรตเอยนะครับ ลองพยายามตรวจดูก่อนข้างนอกมันเป็นไงบ้างมันถูกกว่าไปไหมหรือว่ามัน อ่ามันแพงไปไหมนะครับลองดูสังเกตด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบสบายสบายแล้วแบบ คล่องนะครับบางคนก็ไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองครับก็คือเอาขอเงินพ่อแม่อยู่นะครับ ก็ผมซื้อที่ผมชอบกินนะครับแล้วว่าแบบแล้วก็อีกอย่างคือนะครับอย่าไปกินที่มันแบบซ้ำเดิมซ้ำเดิมเราทำให้ร่างกายเรานะครับ อ่า แร่ธาตุตรงนั้นครับมันพอแล้วนะครับเรายังขาดแร่ธาตุอื่นนะครับทำให้เกิดโรคภัยได้นะครับก็สรุปว่าให้กินแบบ หรือว่าใช้แบบ หลากหลายนะครับอย่าไปจำเจกับเฮ้ยเราเคยกินแบบนี้อร่อยมากหรือว่าเราชอบแบบนี้อร่อยมากนะครับเราพยายามหลากหลายนะครับอย่าไป ซ้ำเดิมๆนะครับ โอ้โหนี่ครับเท่าไหร่ฮะแปดสิบห้าบาทนะครับยาสีฟันนะครับก็จะมีสิบสองดวงครับก็ราคา สามสิบหกบาทนะครับก็คือสมมติว่าสี่สิบบาทก็อันนี้ก็ประมาณสัก อืมครึ่งเลยฮะ เป็นการตลาดของเขานะครับ อ่านี่ครับเกรสนะครับน้ำหอม โอ้โหร้อยแปดสิบหก บาทนะครับก็ ยี่สิบเอ็ดดวงนะครับ เราเอาดวงนี้ไปซื้อของพรีเมียร์นะครับไปซื้อข้างนอกดีกว่านะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะชอบ อ่า ต่อไปครับสินค้าแจกสแตมครับจัดหนักกว่าเดิมครับ ยิ่งใช้ยิ่ง ได้เพิ่มนะครับขอดูหน่อย ลองดูนะครับ โอ้โหจัดหนักกว่าเดิมครับ จริงๆเลยเนี่ย มีข้าวนะครับ มีอันเนี้ย ทูน่าสเต็กนะครับ ในน้ำมันพืชนะฮะ ก็เท่าไหร่เนี่ย สองกล่องสองกล่องสองไอ้สองกระป๋องนะครับเก้าสิบสองบาทนะครับ ก็จะได้เจ็ดดวงเจ็ดดวงก็ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ข้าวหอมผสมนะครับสามสิบเจ็ดสิบสามสิบนะครับ ข้าวตาฉัดสองกิโลนะครับ ก็ โอ้ยสองถุงนะครับ สองถุงก็ประมาณสักปกติเจ็ดสิบบาทนะครับ สองถุงก็ร้อยร้อยสี่นะครับ แต่แกเพิ่มมานะฮะ ร้อย สองถุง เจ็ดสิบบาทก็ร้อยสี่อันนี้ก็เป็นร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็เพิ่มมาอีก ยี่สิบบาทนะครับก็คนก็ได้ไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดดวงนะครับ ถ้าถุงเดียวนะครับถุงเดียวโอ้โห ถุงเดียวนะครับเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดบาทได้เจ็ดดวงก็วันยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ก็โอเคนะครับบางคนก็ได้สองถุงนะครับสี่สิบ ห้าบาทจะแบบไหนดีครับ โปรโมชั่นของเขานะครับ อันนี้ครับแอนรีนนะครับก็บางคนก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบกินเนี่ยแล้วก็ทำให้ เพิ่มแคลเซียมนะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็มัน เอ่อมันไม่สามารถที่ไอจะเพิ่มกระดูกอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับมันเป็นนมแบบสังเคราะห์นะครับ มันอยู่ที่ ระยะ เวลาของกระดูกของเรานะเพราะอายุมเรามากแล้วก็ไม่สามารถที่กินอะไรให้มันเพิ่ม ทดแทนได้นะครับ ก็จะมีนมนะครับ O R ยู เอส ที หลายรสชาตินะลองดูนะครับลอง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 เข้าไปอ่านดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปถ่ายรูปนะครับ ก็มีแอปตัวนี้ก็สามารถเปิดดูได้ทุกอย่างนะครับไปนั่งแล้วก็นั่งวิเคราะห์กันว่าจะซื้อแบบไหนดีนะที่เราต้องการนะที่เราใช้งานจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าจะเอ้ยจะเอาแต้มอย่างเดียวแล้วไปเอาของ พรีเมียร์นู่นพรีเมียร์นี่นะครับไม่ใช่แล้ว ต้องใช้สติในการเลือกสินค้านะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้อะไรสิทธิ์ อ่านะครับโปรโมชั่นสิทธิ์ตรงนี้นะครับ อ่าพิเศษแลกของใช้นะครับราคาสุดสุดคุ้มนะครับก็บริเวณนี้นะ ก็คนจะใช้แต้มก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้สแตมก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็ แปดแต้มนะไอ้แปด แปดบาทของสแตมนะครับประมาณสี่ร้อยแต้มนะบวกบวกหนึ่งหนึ่งบาทนะครับก็สามารถที่จะใช้ แลกซิมได้นะครับซิม สามจี ได้ สี่สิบสี่สแตมนะครับ ก็ สองพันสองร้อย แต้มนะครับ คุณก็จะได้บวกกันหนึ่งบาทครับ จะได้บัตรเติมเงินนะครับ สี่สิบห้า บาทของ True ไปนะครับ อันนี้เป็นปิ่นโตนะครับ ชุดปิ่นโตนะครับ ความสูง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ สามชั้น พร้อมฝาปิดสุญญากาศนะครับ ปิดไว้ก็ราคานะสแตมป์ก็ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ใช้ใช้ถ้าถ้าคุณมีแต้มก็ใช้แต้มก็ได้นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ แต้มบวกเงินหนึ่งบาท ยี่ห้อนี้ดีนะ ไอเนี่ยซีนซีนกิลเนี่ย อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พวกตาหลิวนะครับ ลองทีรักนะครับ กระบวยดีรักนะครับ แล้วก็ท็อปพีแบบด้ามสีดำนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ชุดเครื่องครัวนะครับ ก็หมวกกันน็อกก็มีนะ บางคนบางคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะหมวกยังให้อย่างดีนะของยามาฮ่านะครับเนี่ยนะครับ การันตีได้เลยนะ เต็มใบเต็มคางนะครับ มีสีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะให้เลือก ก็ราคานะครับ สามร้อยหกสิบเก้า บาทของสแตมป์นะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้แต้มก็ได้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะสำหรับหมวกกันน็อกนี่ผมว่าจะเอาสักใบแล้วกัน แล้วก็อ๋อชุดนี้ครับเคยได้มาแล้วครับ มี มีสามใบนะฮะมันก็มีแบบตะแกรงไอ้อะไรนะกระทะเนี่ยลายหินอ่อนนะครับ ใบใหญ่แล้วก็ใบวงกลมแล้วก็ใบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตะหลิวนะครับ วันนั้นซื้อไปครับประมาณสักแค่แต้มนะประมาณสักสองหมื่นกว่านะครับ เราเป็นรถสุดท้ายครับก็ใช้เวลานะครับ ห้าเดือนนะกว่าจะถึงที่บ้านนะฮะเพราะว่าเป็นแบบรถสุดท้ายนะถ้าเป็นรถแรกๆอาจจะคุณจะได้นะตั้งแต่วันสองวันที่จะมีการแบบขนส่งไปมาตลอดเวลานะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็ได้รถสุดท้ายนะก็คือแบบเขาจะได้หมดแล้วผมก็ไปจองใหม่หลังสุดนะก็คือมันจะช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คนไหนจะจองตอนไหนก็ได้เลยนะถ้าคุณมีสแตมป์เหลือเฟือนะครับ แล้วต่อไปครับจะมีเนี่ยครับหม้อนอนสติ๊กนะครับ ก็คือลักษณะเป็นเทฟลอนเหมือนกันครับที่มันแบบใช้สำหรับเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาแก๊สนะครับ ยกเว้นเตาแม่เหล็กนะครับ ห้ามใช้นะ ไม่ควรใช้ ไม่สามารถใช้ดานได้นะครับ ต่อไปครับนี่นะฮะชุดกระทะนะครับ iMarkFix นะครับ ก็รุ่น ไอ พี นะครับ หนึ่งสามสี่ นะครับ ก็ใช้สแตมป์นะครับ หก หกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับของสแตมป์ก็เราก็จะเป็นใช้คะแนนก็ได้นะครับคะแนนสะสม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ บาทไอ้ห้าสิบแต้มนะครับบวกเงินหนึ่งบาทก็ไอ้พวกคัดแต่ไอ้ คะแนนนะครับมันมาจากไหนมันมาจากที่เราเอ่อสมัครสมัครบัตรเอาไว้นะบัตรนี่ฮะบัตรบัตรเซเว่นนะครับ นะครับ ขอดูหน่อยเนี่ยครับ ไอ้เซเว่นการ์ดเนี่ยฮะ ก็เราซื้อบัตรได้เลยนะหรือว่าเราเอาแต้มมาซื้อบัตรก็ได้แล้วมีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีแค่แต้มก็สามารถบินคุ้มได้นะครับนี่นะครับสะสมแต้มตอนนี้ครับถ้าคุณซื้อ สมัครแต้มนะฮะเขาจะได้รับไปเลยครับ หกสิบสองบาทนะครับก็คือเป็นแต้มนะครับประมาณสักสาม สามบาทประมาณยี่สิบสองดวงนะครับ ผมก็ใช้ปีนี้เป็นที่ที่เกือบสิบปีนะครับก็สะสมแต้มมาเยอะมากนะครับ ก็เราซื้อไปก็เติมไปแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ชอบเราก็ซื้อนะอันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับพวกอ่า อะไรอะ ของเซเว่นนะครับหนังสือที่เขาขายตาม ทวินไอ้ twenty-four นะครับหนังสือที่มันแบบพวก ขายของนะครับสามารถเอาแต้มซื้อได้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่มีอยู่ใน ในในใน ในในในบัตรของเรานะครับ อ่าหลังจากนั้นครับมีอะไรต่อ เรา มีมันอัปเดตสุดๆเลยนะครับมันก็มีรายละเอียดเยอะแยะนะครับก็สามารถร่วมทำบุญนะครับผ่านสแตมป์นะครับที่เพื่อนรู้ที่รู้ใจนะครับ หนึ่งดวงก็บริจาคนำไปมอบให้กับวัดสุทัศน์นะครับวรารามนะครับ ราช วรวิหารนะครับก็หรือว่าโรงพยาบาลนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นเนี่ยฮะโอเคมาแล้วต่อไปครับถัดไป อิ่มก็จะมีชุดนี้ครับชุดอิ่มนะครับ บอกว่าจะเห็นได้ว่านะของเซเว่นจะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะครับมันมีแบบ อ่ะเยอะแยะนะครับแล้วก็พยายามที่จะ โปรแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะครับไปเรื่อยๆตั้งแต่อ่าอะไรสุขคุ้มนะครับ แล้วก็แลกซื้อนะครับนี่ก็ ชุดจับคู่อิ่มนะครับ เราก็สามารถได้คะแนนด้วยนะครับได้คะแนนแล้วก็ปุ๊บ ถ้าซื้อแบบธรรมดาก็ได้ช่วงสามบาทนะครับถ้าซื้อแบบช่วงเวลา บ่ายบ่ายสองนะก็คือสิบสี่นาฬิกาถึงสิบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วคุณจะเพิ่มมาอีก รับเป็นหก หกบาทนะครับหกสแตมป์นะฮะ ของแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เป็นสมาชิกก็เพิ่มไปอีกหนึ่งบาทของสแตมป์นะครับนี่ครับจะมีสามชุดนะครับ ไอ้สี่ชุด นะครับจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ ซาลาเปาอืมขอดู นี่นะครับชุดของเขา สี่ชุดนะครับแบบไหนนะครับ แล้วแต่ชุดก็สามารถเนี่ยรับได้หมดเลยนะครับสแตมป์นะ รับช่วงปกติก็ตั้งแต่ เอ่อ ตรงไหนเดี๋ยว เที่ยงคืนนะครับ ไปถึงนะครับบ่าย บ่าย บ่ายโมงครับ ก็คือได้สามบาทนะครับ แต่ว่า เฉพาะช่วงที่บ่ายสองนะครับ ไปถึงสิบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ ก็คุณจะรับเพิ่มมาอีกนะครับหกบาทหก หกสแตมป์นะครับ ก็ถ้าเป็นบัตรสมาชิกก็แถมไปอีกหนึ่งบาทอีกนะของสแตมป์ก็ถือว่าเจ๋งนะฮะ ต่อไปครับจะมีการนี่ฮะ อ่าตัวนี้ครับที่สำคัญเหมือนกันนะสำหรับคนที่ใช้ Workpoint นะไอใช้ First Choice นะครับแลกคะแนนนะครับเพิ่มอิ่มได้ นะครับตอนนี้จะมีนะครับ สมัครไอ First Choice คนก็สามารถได้อีกห้าสิบบาทนะครับ คะแนนก็สี่ร้อยห้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วคุณเปรียบเทียบก็คือห้าสิบบาทนะครับ แล้วคุณเราเรามีเรามีสะสมมีการสะสมด้วยนะมีของกรุงศรีนะเอ้ย กรุงศรีนะครับอยุธยาแล้วก็กับ Work Choice ก็ที่เดียวกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีคะแนนให้ครับถ้าใครใช้บริการของกรุงศรีมากๆครับเขาจะมีคะแนนแต้มให้นะครับก็ไปที่ หมายเลขเดี๋ยวอธิบายฟังอีกครั้งนะครับ อันต่อไปก็คือ สมัคร ซี พี นะครับก็ได้ไปนะครับหนึ่งแพ็คนะครับ แล้วก็ตาม ตามวันเวลาด้วยนะครับไม่เหมือนกันนะแล้วก็บางคนสำหรับคนที่ใช้แอปนะ application นะของ Samsung Galaxy นะครับคุณก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับของ เซเว่น นะครับ นี่ก็โฆษณาให้นะครับ ผมก็เพิ่มผมก็ได้นะครับแต่ละอย่างแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะหรือหรือหรือเห็นไหมครับคุณจะรับแบบ หมู หมูยอพริกนะครับลมหรือลมควันหรือว่าหรือเพิ่มอีกเจ็ดบาทได้นี้ได้นี้หรือว่าหรือสิบห้าบาทเพิ่มมาอีกสิบห้าบาท เพียงแค่สิบห้าบาทนะครับคิดดูนะโปรโมชั่นของ Samsung นะแต่ละเดือนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะไปเอาของได้ที่ในเซเว่นนะครับ บางอันก็ฟรีนะครับโอ้โหขนมปังสมัยก่อนเนี่ยนะครับฟรีมาก ต่อไปครับอันกี้ อ่าเซเว่นการ์ดก็พูดไปแล้วนะครับต่อไปครับ My Box My Book Smile นะก็สามารถซื้อหาหนังสือที่มันแบบที่เราต้องการนะผ่าน application นี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับอันนี้อะไรเนี่ย ร้านอาหารที่นะครับ อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับเอามาดูครับ ไอคอนข้างล่างสุดที่เป็นรูปบ้านนะครับในเรื่องครับกดนะฮะ อันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ อ่านี่ครับอันที่สามคือ นะครับคูปองนี่ครับที่จะอธิบายฟัง คือคูปองนะครับก็จะมีลักษณะนะครับ อ่าแลก แลกคูปองนะครับ เพิ่มได้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีของ True You นะครับ พอเข้าไปถึงปุ๊บนะครับ คุณต้อง สมัครของ True You ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้บริการของ True นะก็ที่บ้านก็ใช้เน็ตโทรก็จะมีคะแนนคะแนน หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบห้า คะแนนนะครับ เราสามารถมารับนะครับ ใช้แต้ม สิบหกไอ้สิบเก้า แต้มครับ ได้ไข่ต้มไปหนึ่งฟองนะครับ สิบเก้า แต้มได้ ไข่ไข่ต้มมะตูมได้หนึ่ง หนึ่งฟองนะครับ สิบ บาท แล้วแต่จะมีคูปองของเขานะครับ ลักษณะของเขา บางทีก็ฟรีไปเลยนะหยิบฟรีไปนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นช่วงนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะ เอาเงินก็ได้ครับ อ่ายี่สิบเก้าคะแนนครับ เท่ากับสิบ บาทนะครับ สองร้อย ห้าสิบเก้า คะแนนครับ เท่ากับ สามสิบ บาท แล้วก็ต่อไปครับ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็เท่ากับ ห้าสิบ บาท ถือว่าเจ๋งดีนะครับ เคยใช้ นะครับ การใช้งานครับ อธิบายฟังนะ นี่ข้างในก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ นะครับ ก็บอกว่าเนี่ย เราเคยเนี่ยครับ แค่ใช้สมัครนะครับ True Point นะครับ ไปลงแอปไปนะครับ แล้วคนอาจจะใช้ โทรศัพท์ True นะครับ หรือว่าใช้สัญญาณเน็ต ไม่ว่าจะเป็น True Move ค่าบริการต่างๆครับ ค่า Vision นะครับ ค่าบริการ High Speed Net นะครับ หรือว่าค่าโทรศัพท์บ้านของ True นะครับ ทุก ยี่สิบห้า บาทจะกลายเป็นหนึ่งแต้มนะครับ ถ้าเราจ่ายให้ True นะครับ เราเราใช้ทุกวันเช่นว่าโทรศัพท์นะครับ แต่ละเดือนนะครับ เดือนละ สี่ร้อย บาทก็ หาร ยี่สิบห้า บาทก็ได้เท่าไหร่นะครับ เราคนก็ใช้เน็ตด้วยนะครับ ใช้เน็ตที่บ้านนะครับ ก็ ยี่สิบห้า บาทเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับ เอาคะแนนสะสมมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะของเขานะครับ ก็ถือว่าถึงเจ๋งดีเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็มีแบบเกือบสอง สอง สองพันแต้มนะครับ นะครับ นี่ครับลักษณะวิธีการใช้เนี่ยทุกๆ ยี่สิบห้า นะครับ ในการชำระคุณก็สามารถใช้นะครับ หนึ่งคะแนนนะ ยี่สิบห้า บาท ที่ นี่นะครับ ก็อ่านดูนะครับ คะแนนสะสมจะมีอายุแค่ สอง ปีนะครับ ในปฏิทินนะครับ หรือว่าจนแจ้งว่า มีการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้านะครับ เราก็สามารถไปซื้อของได้นะครับ พอจะหมด หมดปีนะ เราก็ไปดูไปซื้อของเซเว่นได้เลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าเจ๋งนะสำหรับแอปของเซเว่นตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่มี อ่า ประวัติดูมีเพิ่มไปต่อ มี อ้อ มันจะมี work มันมี อะไร ต่อไปเรามาดูอันนี้แค่เมื่อกี้ไอ้ แลกคะแนน โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ ต่อไปครับ สามจุด สามจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ สามจุดสุดท้ายก็จะมีนะครับ เนี่ยนะ การแจ้งเตือนเขา service นะครับ บางคนนะครับอยากใช้ที่บ้านนะครับ รับบิลในการรับ จ่ายค่าโทรศัพท์ ค่าประปานะครับ หรือว่าค่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดเลยนะครับ ที่ใช้แอปนี้ก็ได้นะครับ ในการติดต่อประสานงานนะครับ เนี่ยเข้าไปดูนะครับ แล้วคุณก็เป็นเจ้าของนะครับ จ่ายได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะสำหรับทริปดีๆตรงนี้นะที่มาแจ้งในข่าวสารให้ดูว่าวิธีการใช้นะครับ ในการแจ้งเตือนแล้วเข้าไป นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่นะครับ อันนี้การแจ้งเตือนนะว่าเราได้วันไหนได้ สิบเก้า บาท วันแรกได้ สิบ บาท วันที่สองได้ สิบเก้า บาทนะครับ ขอขอบคุณครับ ก็อย่าลืมนะครับ Channel Channel ของ RL นะครับ ช่วยแชร์กันด้วยสำหรับการใช้ แอปนะครับ 7-Eleven นะครับ ขอขอบคุณครับ